ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผม สู่ผู้สู่คนครับ เลาะท่งเลาะไฮ่เลาะนา หาอยู่หากินคือเก่าครับผม เมื่อวานนี่มาดักอูโตนนะครับผม บ้านผมเอิ้นอูโตนนะครับ ลางหม่องกะเอิ้นหยังบ่ <laughs> โตงเต้งนะครับผม โตงเต้นจังซี่ล่ะ คือจังบ่มีหยังพี่น้องครับผม ถืกบ่ อุ้ย เด้ นี่มันโดดอยู่นี่พี่น้องครับผม ถืกอยู่ครับผม แต่ว่าบ่หลาย คือหม่องที่ผมใส่เทื่อแล้ว อุ้ย หลังนั้นก็ถืกตัวหนึ่งอยู่ครับผม พู้น ปลาค่อ เนี่ย ดักปลาค่อกระโดด หว่างแลงนี่ผมใส่ไว้หม่องนี้ ผมเห็นมันโดดขึ้น ผมก็เลยย้ายฝั่งมาใส่นี่ครับ นี่ สอง สาม สี่ตัวนะครับเนาะ สามสี่ตัว บ่ค่อยถืกนะครับ ตัวนี้ใกล้สิตายแล้ว ตากแดดครับผม ตายใหม่ๆ ได้ป่นอยู่ ได้ต้มอยู่ครับผม อันนี้บ่น่ารอดครับผม ตัวน้อย อันนี้ถืกตัวหนึ่ง โอ้ ปลายังบ่ทันได้ลงนะครับผม น้ำมันยังหลายอยู่ ผมสิใส่ไว้จนน้ำใกล้สิแห้งแล้ว นี่ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับผม เดี๋ยวอีกหลังหนึ่งนะครับ ปลาบ่ค่อยโดดปานใด หรือว่าปลาบ่หลายนะครับ ข้าวงามๆครับผม ลมหนาวก็เริ่มมานะครับผม นี่เริ่มลมวิวๆแล้วครับ แล้วก็อากาศเย็นในตอนกลางคืนถึงตอนเช้านะครับ น้ำในนายังหลายอยู่พี่น้องครับผม เบิ่ง ฝนตกหว่างหนึ่ง บ่ค่อยถืก มีถืกอยู่ตัวหนึ่งพี่น้องครับผม พู้นอยู่มุมพู้นครับผม หม่องนี้น้ำเลิกนะครับ เดี๋ยวอ้อมไปฝั่งพู้นนะครับ อ้อมไปเอา ย่างอ้อมมันไกลเติบ <laughs> ใส่ละปลา โดดอยู่มุมๆ นี่ครับผม โอ้ ตัวใหญ่เติบอยู่นะครับเนี่ย เนี่ย ปลากระโดด นี่ ต้มแล้วพี่น้องครับผม สี่ห้าตัวนะครับ สำหรับเช้านี่ ตัวใหญ่เติบ หนึ่ง สอง สาม อยู่นี่สี่ตัว ห้าตัว หกตัวนะครับ สำหรับเช้านี่ ดักทิ้งไว้ครับผม ช่วงนี้สังเกตว่าปลามันโดดขึ้นอยู่นะครับ ปลามันก็ที่ขยับตามน้ำนะครับ น้ำขึ้นมันก็โดดขึ้นครับผม พอน้ำลงมันก็สิเริ่มโดดลงนะครับเนาะ คิดว่าอีกบ่โดนปลาก็สิเริ่มลงแล้วครับผม ผมก็สิย้ายมาใส่ฝั่งพี้นะครับเนาะ เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม นี่ ดักทิ้งไว้ก็พอได้อยู่พอได้กินอยู่นะครับ นี่นะครับเนาะ ตัวนึงน่ะน่าจะตายแล้วครับผม ตายใหม่ๆ ดอก เอาไปปิ้ง เอาไปเฮ็ดปลาแดดเดียวครับผม นี่ หากินนำท่งไฮ่ท่งนาเนาะครับเนาะ ท่งไฮ่ท่งนาก็มีให้เฮาได้หาอยู่หากิน ได้หลายแบบพี่น้องครับผม หาปูหาปลาหาหอยนะครับ เอา เดี๋ยวสิกลับบ้านก่อนครับผม เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ